Okay, good.
So hungry are today?
No, no.
อันนี้หน่อยอีกแล้ว
One wrap.
มาค่ะทุกคนมาทานอาหารด้วยกันค่ะ เมนูนี้นะคะ
One mayo.
สลัดไก่กรอบม้วนค่ะ โอ้ มายองเนสเธอจะใส่อะไรเยอะแยะขนาดนั้น นั่นนั่นโอ้ยลีลาด้วยนะ โอ้ใช่ธรรมดาที่ไหน อ่ะอ่ะพอเธออีน้ำฮันนี่ สนุกเขาแหละดูออก
Okay, right.
Look like look like you play a toy <laughs> เหมือนเล่นของเหมือนเด็กเล่นของเล่น
You finished?
<laughs> Yes อันนี้นะคะ ไก่ทอดกรอบค่ะ แครอทสลัดแก้ว หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศค่ะ ส่วนมะเขือเทศนะคะ เราเอาเม็ดออกค่ะ เพราะเวลาเราถ้าเราไม่เอาเม็ดออกนะคะ เวลาเราทานนะคะ น้ำมันหยดติ้งติ้งติ้ง อ่าพ่อใหญ่สะอาด
And right.
อ่ะใส่เลยเอาเอาใส่อะไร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 
Um,
หอมแดงกินสกัด
get my own back.
<laughs> Yeah กินเสร็จแห่ใส่กัน ในห้องนี้กลิ่นหอมแดงก็ เต็มที่เลย ที่แรกว่า you not put the sweet chili first ทำไมไม่ใส่ น้ำจิ้มไก่ก่อนคะ ไก่ทอดนะคะไม่ได้ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ มีนี่ด้วยค่ะ นี่อีกจานหนึ่งโอ้โห กินให้จุกกินให้อิ่มไปเลยค่ะ อ่ะเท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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เธอเบาหวานขึ้นตานะ ใส่เยอะขนาดนั้นอ่ะ ม้วนได้ไหมนี่ Tomato
No, no, because I don't like tomato because I think it makes it wet.
Tomato don't have the seed. No no
All right, I'll take I'll take your word for it. I'll eat some.
no juice.
I'll eat. It's all right.
ลุงลุงบอกว่าลุงจะไม่ใส่มะเขือเทศ เพราะว่าเดี๋ยว น้ำจะหยดค่ะ โอ้โห โอ้โหใหญ่ โอ้อ้าม แล้วก็วางไม่ได้นะ จะคลายต้องถือไว้ตลอด Cannot put it down <laughs> วางไม่ได้ แซ่บจริงได้จริงเอ้ยเจ๋อเอ้ยเจ๋อเอออารมณ์ดี เจอของถูกใจ เออเฮ้อแซ่บ
Mm-mm.
ถ้าใครอยากทานนะคะ ลองไปทำทานนะคะ อร่อยค่ะทำง่ายด้วย แค่เอาไก่ไปทอด แล้วก็หั่นผักตามใจชอบค่ะ เราชอบทานผักแบบไหน แล้วก็ หั่นชนิดนั้นแล้วมามาห่อมาม้วนค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ส่วนแผ่นแป้งนี่นะคะ เราไม่ทำเองนะคะ เราซื้อแผ่นแป้งแบบสำเร็จรูปมาค่ะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย